Nerd Review.
ควิกรีวิวเร็วๆไวกับเนิร์ดด้านนะครับ Nosferatu นะครับผลงาน Dark Fantasy สยองขวัญนะครับผลงานล่าสุดจากผู้กำกับ Robert Eggers นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้กำกับที่ได้รับการยอมรับจากนักวิจารณ์ แล้วก็โอ้โหกลุ่มคนดูหนัง ไม่ว่าจะเป็นอินดี้หรือ art อะไรก็ตามแต่นะครับพูดถึงชื่อนี้กันอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะหนังในแนวทางที่ว่าด้วยความสยองขวัญระทึกขวัญบรรยากาศแบบมืดมืดมัวมัวเล่นกับความขาวเล่นกับความดำอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแน่นอนผลงานที่สร้างชื่อเขาก็มีอย่าง The Witch นะฮะ The Lighthouse นะครับแล้วก็ถ้าล่าสุดอาจจะเป็นภาพยนตร์ที่ฉีกนิดนึง แต่ก็ยังมีความเป็นสไตล์เขาอยู่เหมือนกันก็คือ The Northman นะครับซึ่ง Robert Eggers นะครับนำ Nosferatu ซึ่งเป็นผลงานภาพยนตร์คลาสสิกในยุค ยี่สิบ นะครับความจริงมีการสร้างออกมาอีกในหลาย ๆ เวอร์ชันนะครับแต่ ยี่สิบ ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นภาพยนตร์ที่ในตำนานแหละพูดง่ายๆนะครับเรียกได้ว่ามันสร้างเหมือนกับปรากฏการณ์อะไรบางอย่างในความสยองในตอนนั้นนะครับถึงแม้ผมเองพูดตรงๆนะอาจจะยังไม่มีจังหวะได้ดูนะครับและอย่างหนึ่งไม่รู้จะดูที่ไหนเช่นเดียวกัน แต่ไม่เป็นไรครับเราก็มาดูเวอร์ชั่นล่าสุดของ Robert Eggers นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวตำนานแวมไพร์ในอีกเส้นทางหนึ่ง แต่สิ่งที่บอกเล่าใน Nosferatu เนี่ยมันมีตัวละครชื่อว่าเคานต์โอล็อกนะฮะซึ่งแสดงโดยบิลสกาสการ์ดนะฮะเขามีภารกิจชีวิตความรักความอะไรบางอย่างของเขาที่เขาได้ทำพันธสัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้เมื่ออดีตนะฮะและถึงเวลาที่เขาจะทวงสัญญานี้แล้วนะครับแต่ก่อนจะทวงสัญญานี้สำเร็จนะฮะเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง โดยใช้คนบางคนในการโดนหลอกให้ไปเป็นคนรับใช้ให้กับเคานต์โอล็อกนะฮะซึ่งคนรับใช้คนนั้นก็คือตัวละครโทมัสฮุตเตอร์ของนิโคลัสโฮลนะครับโทมัสถูกหลอกให้ไปใช้งานทำอะไรบางอย่าง และเมื่อทำสำเร็จปุ๊บเขาก็เกิดความแค้นและต้องการที่จะไปยับยั้งภารกิจของเขาออล็อกแต่ผมต้องบอกงี้ผมสงวนจุดจุดหนึ่งเอาไว้ ความจริงมันมีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างระหว่างเขาออล็อกโทมัสฮุตเตอร์และเอลเลนซึ่งเป็นยังไงนั้นผมขอเก็บเอาไว้ และถ้าเกิดคุณอยากรู้ต้องไปดูเอาเองใน Nosferatu ซึ่ง Nosferatu นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ผมเองได้ยินชื่อมาสักระยะใหญ่ๆแล้วล่ะ เพราะว่า หนึ่ง คือมันเป็นภาพยนตร์ของ Robert Eggers เนาะสองคือมันเป็นภาพยนตร์ที่เริ่มมีเสียงวิจารณ์ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะฮะว่าเป็นภาพยนตร์ที่โอ้โหทำออกมาเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันของ Nosferatu ที่ดีมากๆอ่าโดยเฉพาะงานด้าน production นะฮะถือว่าทำออกมาได้ถึงมากๆ และเป็นหนังที่ก็ละเมียดกับงานโอ้เรียกว่าเป็นงาน craft แหละ งานประณีตที่สามารถรังสรรค์ความ production design เรื่องของการแต่งกายเรื่องของการถ่ายทำเรื่องของการอัดบันทึกเสียงอะไรอย่างเงี้ยเด่นมากๆ และทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ชิงออสการ์ในสาขาที่เป็น production ถึง สี่ รางวัลด้วยกันนะครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่แล้ว ขอแนะนำให้ไปดูในโรงภาพยนตร์เลยครับ ด้วยความทุกๆอย่างมันขับเน้นโดยใช้จอภาพยนตร์นี่แหละ ในการที่ให้เราอยู่กับบรรยากาศโกธิกความลึกลับ การเล่นกับความมืดโอเค แม้ว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ง่วงนอนอยู่บ้างนะฮะด้วยความที่หนังเล่นกับความมืดเล่นกับความเหน็บหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะอารมณ์แบบ บ้างนะฮะก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณยังสามารถจับยึดประเด็นอะไรบางอย่างของเรื่องราวได้ผมว่าคุณจะสามารถผ่านช่วงเวลาแรกไปแล้วคุณก็จะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่ Robert Eggers เล่าออกมาซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นงานที่เป็นดัดแปลงเนาะดัดแปลงจาก Nosferatu ที่เป็นฉบับเก่าเนี่ยและเขาอ่ะมาใส่สีสันอะไรบางอย่างเข้าไปทั้งสีสันที่เป็นเรื่องราวของความสยองขวัญในยุคสมัยใหม่นะครับรวมไปถึงการที่เขาเหมือนมีการอ้างอิงในเชิงประวัติศาสตร์บางอย่างนะฮะซึ่งผมยังเล่าตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะต้องขอเก็บไว้ก่อนนะฮะแล้วเหมือนเขาพยายามที่จะเล่าเป็นในเชิงของการเปรียบเปยบทกวีหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละซึ่งผมพูดได้เลยว่าประมาณช่วงองค์ที่สามของเรื่องราวเนี่ยผมสามารถใช้คำว่ามันมันที่หมายถึงมันสนุกมันมีวิธีการที่ชวนคนดูแบบลุ้นไว้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาพยนตร์ต้องการเอาใจช่วยต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างที่เราคิดแต่ถามว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมก็ไม่บอกตรงนี้ละกันนะฮะให้เก็บตรงนี้ไปลุ้นกันเอาเองสำหรับคนที่จะไปดูนะครับแน่นอนผมต้องพูดข้อเสียนิดนึงอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นความส่วนตัวของผมที่ดูนาน Robert Eggers มาเรื่อยๆมาตลอดนะครับแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างของ Robert Eggers ที่มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยผมสักเท่าไหร่นะครับคือภาพยนตร์ของเขาเนี่ยเขาจะเน้นการเล่าแบบช้าๆ detail แล้วก็ในบางฉากที่มันดูเหมือนจะเยินเยอะเนี่ยในบางฉากที่ดูเหมือนมันจะอาจจะไม่ได้เล่าอะไรมากมายเนี่ยแต่มันมันใช้ระยะเวลามากๆในการถ่ายทำจังหวะซีนอย่างนั้นอะมันจะทำให้เราบางทีจะรู้สึกแบบอืมมันอาจจะอืมนิดนึงนะฮะซึ่งผมเองอะรู้สึกอย่างนี้กับหนัง Robert Eggers มาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ผมเข้าใจว่านี่คือสไตล์ของเขาและเมื่อเราจับประเด็นแก่นสารของเรื่องราวแต่ต้นจนจบได้ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆมันก็เป็นภาพยนตร์ของ Robert Eggers เรื่องหนึ่งที่ผมชอบเลยนะผมใช้คำว่าผมชอบได้เลยถ้าเกิดคุณชอบงานสไตล์แบบทิมเบอร์ตันแต่มีวิธีการของนักทำหนังรุ่นใหม่ผสมผสานลงไปแล้วมันค่อนข้างจะคลุกเคล้าได้อย่างลงตัวนะครับนี่คืองานที่อยากแนะนำให้ไปดูกันกับ Nosferatu นะครับฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ผมให้คะแนน Nosferatu ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ครับ
Estou pronta.